สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราจะมาแพ็คพัสดุของน้องแก้มนะคะ ของไมค์เรายังไม่ทำให้นะ เพราะว่า เราต้องไปเรียนพิเศษแล้วอะตอนนี้ประมาณเที่ยงกว่าแล้วนะคะ เราต้องไปเรียนพิเศษแล้วเนาะ เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวทำให้นะคะ อาจจะทำให้พรุ่งนี้นะคะ ก็เร็วอยู่นะคะ เสร็จเร็วอยู่นะคะ พร้อมสกุชี่ล็อตใหม่ด้วยนะ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ก็จะมาแพ็คของน้องแก้มก่อน ของน้องแก้มนะคะ ก็จะสั่งสกุชี่เค้กแอร์โบมอันนี้รีวิวไปแล้ว เหมือนสีเล็บเลยอะเนาะ แล้วก็ ของแถมก็จะเป็นขนมปัง มีแถมอีกนะคะ แต่ว่าพี่เซอร์ไพรส์น้องเนาะ ก็ไม่ต้องตกใจว่าทำไมไม่เห็นของแถม แล้วก็จะเป็น นี่นะคะที่น้องเขาสั่งเพิ่มก็จะเป็นพีชจัมโบ้ เป็นพีชจัมโบ้นะ ไม่กล้าบีบเยอะบีบเบาๆ ไอ้ที่มันเป็นเส้นๆตรงนี้นะคะ ไม่ต้องสนใจนะ เพราะว่า ฟองน้ำมันไม่พอนะคะ ก็เลยเอาฟองน้ำมาต่อนะคะ มันก็เลยเป็นแบบนี้ แม่บอกว่าอะไร นี่นะคะ ประมาณนี้ ใหญ่ ใหญ่เท่า นี้เลยนะสองกำมือเลยนะคะ แล้วก็สี เหมือนสีเล็บเลยอะ ประมาณนี้นะคะ ก็น้องแก้มสั่งไป150 บาทนะคะ อันนี้100อันนี้50 บาทนะ ก็ในของแถมแล้วก็มีของแถมอยู่ในถุงอีกนะคะ ก็ พี่จัมโบ้นี้พี่ไม่มีแพ็กเกจให้นะคะ ไม่มีถุงให้นะ เพราะว่ามันใหญ่มากใหญ่เท่าฝ่ามือเลย พี่ก็จะขอไม่ใส่แพ็กเกจนะคะก็ต้องขอโทษน้องด้วย ใส่กันเลย ใช่ไหม ของไม้นะคะ เดี๋ยวเราทำให้เนาะเพราะว่าวันนี้เราถ่ายคลิปเสร็จลงคลิปเสร็จก็ต้องไป อันนี้แล้วนะไปเรียนพิเศษแล้วเนาะ โอเคก็นี่นะคะของน้องแก้ม โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ